สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยสำนักอำนวยการ ศูนย์บริหารความสุขและความปลอดภัยได้ดำเนินโครงการอบรมครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อปฏิบัติหน้าที่พนักงานเจ้าหน้าที่ส่งเสริมความประพฤตินักเรียนและนักศึกษา หรือพสน.ประจำปีงบประมาณ 2568 ระหว่างวันที่ 17 สิงหาคม ถึง 10 กันยายน 2568 รวมทั้งสิ้น 5 รุ่น พิธีเปิดได้รับเกียรติจาก ดร.ที ภวังคนันท์ รองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เป็นประธานกล่าวเปิดและบรรยายพิเศษ เพื่อสร้างความตระหนักและความเข้าใจในบทบาทหน้าที่ของพนักงานเจ้าหน้าที่ส่งเสริมความประพฤตินักเรียนและนักศึกษา รวมทั้งความสำคัญและความจำเป็นในการมีเจ้าหน้าที่พสน.เพื่อส่งเสริมป้องกันและป้องปราม นักเรียนนักศึกษาที่ประพฤติตนไม่เหมาะสม ให้มีความปลอดภัยทั้งกายและใจ พร้อมทั้งประสานความร่วมมือกับหน่วยงานอื่น ๆ เพื่อดูแลนักเรียนในพื้นที่เสี่ยง
ภารกิจที่ท่านทำมันจะเป็นเอ็กซ์ตร้า คือเป็นภารกิจที่อยู่ในหน้าที่แต่เหนือหน้าที่ไปอีก
การอบรมประกอบด้วยทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ เนื้อหาสำคัญได้แก่ พระราชบัญญัติคุ้มครองเด็ก พ.ศ. 2546 โดยนางสาวภัทรานิก ก่อกุศล หัวหน้าบ้านพักเด็กและครอบครัว จังหวัดนครราชสีมา การปฏิบัติหน้าที่ของพนักงานเจ้าหน้าที่ โดยพันตำรวจโทกมล วงแสนสาร รองผู้กำกับการสืบสวน สถานีตำรวจภูธรลำทะเมนชัย การจัดทำระบบรายงานการปฏิบัติงาน โดยนางอัญชนาพงษ์ จะโปะ นักวิชาการศึกษาชำนาญการพิเศษ และบทบาทของกระทรวงศึกษาธิการและกฎหมายที่เกี่ยวข้อง โดยนายเกรียงไกร สิงหนาถ ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดมิตรภาพวนาราม นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมกลุ่มสัมพันธ์ การสร้างเครือข่ายการทำงาน และการฝึกปฏิบัติจริงในพื้นที่สาธารณะ ได้แก่ ศูนย์การค้าเดอะมอลล์โคราช ห้างเซ็นทรัลโคราช และเทอร์มินอล 21 โคราช เพื่อให้ผู้เข้ารับการอบรมได้ทดลองปฏิบัติหน้าที่ในสถานการณ์จริง พร้อมการถอดบทเรียนและการเสวนาแลกเปลี่ยนประสบการณ์ การอบรมสิ้นสุดด้วยการเสวนาในหัวข้อ การบูรณาการองค์กรเครือข่าย การสรุปข้อเสนอแนะ และพิธีมอบวุฒิบัตรแก่ผู้เข้าร่วม โดยคาดว่าจะช่วยเสริมสร้างศักยภาพบุคลากรทางการศึกษา ให้สามารถปฏิบัติหน้าที่เป็นพนักงานเจ้าหน้าที่ส่งเสริมความประพฤตินักเรียนและนักศึกษาได้อย่างมีประสิทธิภาพ โครงการอบรมพนักงานเจ้าหน้าที่ส่งเสริมความประพฤตินักเรียนและนักศึกษา ประจำปีงบประมาณ 2568 ถือเป็นอีกก้าวสำคัญของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ในการเสริมสร้างบุคลากรผู้มีศักยภาพ เพื่อร่วมกันป้องกันเฝ้าระวัง และส่งเสริมพฤติกรรมนักเรียนให้เหมาะสม อันจะนำไปสู่ความปลอดภัย และความมั่นคงในสถานศึกษาไทยอย่างยั่งยืน
โครงการนี้นะครับนับว่าเป็นโครงการที่ดีนะครับที่ได้ให้โอกาสกับครูและบุคลากรทางการศึกษา ในการที่จะพัฒนาตนเองนะครับพัฒนาองค์ความรู้เพื่อเกิดทักษะที่จำเป็น ผมหวังว่าในส่วนของผู้ที่ผ่านการอบรมทั้งหมดนะครับทั้ง 70 ท่าน ก็คงจะได้นำความรู้ความสามารถ ที่ได้จากการฝึกอบรมณจุดของจังหวัดนครราชสีมา ไปใช้ในส่วนของการขับเคลื่อนภารกิจของพสน.ต่อไป ในโอกาสนี้นะครับต้องขอบพระคุณไปยังหน่วยงานต้นสังกัดนะครับโดยท่านเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานว่าที่ร้อยตรีดร.ธนุวงศ์จินดาและก็ทีมผู้บริหารทุกท่านนะครับที่ได้เล็งเห็นความสำคัญและก็ให้โอกาสในส่วนของการพัฒนาและก็มอบหมายให้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 3ได้เป็น หน่วยในการจัดอบรมในครั้งนี้ครับขอบพระคุณครับ